สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้หนูดีกะ Dee Dee สุขภาพดี Channel หนูดีก็สิมาเว้าถึงหัวข้ออาหารบำรุงปอดค่ะ เพราะตอนนี้โรคโควิดระบาดเนาะค่ะเนาะมันกินปอด ว่าโรคโควิดระบาดก็คือเพิ่นว่ามันกินปอดเนาะค่ะ เฮาก็ มาหาอาหารที่บำรุงปอดกันค่ะ หนูดีก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม และก็สั่นกระดิ่งให้หนูดีนำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ เฮามาเบิ่งกันค่ะว่า มื้อนี้ อาหารบำรุงปอด มันคือหยังเนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่6หัวข้อค่ะที่หนูดีได้เลือกมาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้หนูดีจะมาเว้าสู่ฟังค่ะ เพราะว่าหนูดีได้ข้อมูลมาหนูดีคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็หนูดีคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเนาะค่ะ เฮาหากินได้ง่ายค่ะ เฮามาเข้าเนื้อเรื่องเลยค่ะ อาหารบำรุงปอดเนาะค่ะเนาะก็คือ1ก็แอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ลนี้มีวิตามินซีสูงค่ะ แล้วก็ยังมีเส้นใย สูงพร้อมค่ะ แล้วก็ยังมี เบต้าแคโรทีนค่ะเพิ่นว่า ช่วยบำรุงปอดเฮาเนาะค่ะเนาะ นั่นนี่ก็หากินได้ทุกประเทศค่ะแอปเปิ้ลมีค่ะ2ค่ะ2ก็คือแครอทค่ะ แครอทก็คือหยังคะ แครอท เคยได้ยินเพิ่นว่าหยังกระต่ายเนาะค่ะเนาะ กินแครอทคือกระต่ายสิได้ฉลาดคือกระต่ายค่ะตอนนั้นบ่ฮู้ว่าประโยชน์มันคือหยังเนาะค่ะเนาะ แครอทนี่ก็มีวิตามิน A ค่ะ มีวิตามิน A สูงค่ะ ช่วยป้องกันอาการ หืดหอบได้พร้อมค่ะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายเฮาพร้อมเด้อค่ะเด้อ3ค่ะ3ก็คือรังนกค่ะเพิ่นว่า รังนกเนาะค่ะเนาะ ช่วยบำรุงค่ะ รังนกนี่ก็คือช่วยบำรุงปอดค่ะ ช่วยบำรุงปอดแล้วก็เสริมพลังค่ะ เสริมพลังแล้วก็ยังช่วยค่ะ ขจัดเสมหะ แล้วก็อาการไอเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ รังนกนี่ก็ยังบำรุงและ ระบายค่ะระบายความร้อนออกจากร่างกายเนาะค่ะเนาะให้ร่างกายเฮานี่มีอุณหภูมิปกติค่ะ เย็นลงก็ว่าได้ค่ะ แล้วเฮามาเบิ่ง ข้อที่4ค่ะข้อที่4นี่ก็คือชาทุกคนนี่ก็สิฮู้กันเนาะค่ะเนาะชาดำค่ะ ชาดำนี่ก็เป็น เครื่องดื่ม ชาดำนี่เนาะค่ะมีคุณสมบัติก็คือ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำคอค่ะ และก็ ช่องปากของเฮาเด้อค่ะเด้อลมหายใจของคนเฮานี่สะอาดขึ้นค่ะเพิ่นว่า แล้วก็ยัง เฮ็ดให้ปอดนี่ทำงานได้ดีขึ้นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คือบางทีก็บางคนก็ดื่มไปก็บ่ฮู้ประโยชน์คือเฮาบ่ฮู้ประโยชน์ หรือสรรพคุณ สักเท่าใดฮู้แต่ว่าดื่มชาค่ะ มักดื่มชาแต่พอได้มาฮู้ข้อมูลเนาะค่ะว่ามีประโยชน์ว่าใด มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะถ้าเฮาฮู้ข้อมูลแหน่ว่าเฮาดื่มเพื่อหยังเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าดื่มซื่อๆดื่มเพื่อว่าอยาก แล้วก็มาเบิ่งข้อที่5ค่ะก็คือบรอกโคลีเนาะค่ะเนาะบรอกโคลีก็คือ เป็นผักเนาะค่ะ คล้ายดอกกะหล่ำบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะบรอกโคลีแต่มันเป็นสีเขียวค่ะ แต่ว่าผักนี่ก็ควรสิกินสุกเด้อค่ะเด้อบ่กินดิบค่ะถ้าไม่กินดิบก็มีอันเป็นอันตรายต่อร่างกายคือกันค่ะ มาเว้าถึงบรอกโคลีค่ะบรอกโคลีก็มีวิตามินซีค่ะวิตามินซีสูงและก็ยังมีวิตามิน B5 ค่ะ ที่มีคุณสมบัติเนาะค่ะทดแทนค่ะทดแทนการสูญเสียวิตามินจากการ ดูดบุหรี่ค่ะ และช่วยป้องกัน บ่ให้เกิด แล้วก็ช่วยป้องกันการสูญเสีย วิตามินจากสารพิษ ในบุหรี่ค่ะเพิ่นว่า อันนี้ ก็เป็นผักที่มีประโยชน์สำหรับคนที่สูบบุหรี่เนาะค่ะเนาะ กินได้ก็โอเคค่ะผู้ใดกินรับประทานได้มักกินก็เลือกกินค่ะ ข้อที่6ค่ะข้อที่6นี่เนาะค่ะเนาะก็คือขิงค่ะ เว้าถึงขิงเนาะค่ะอันนี้ขิงนี่ก็ฮู้สรรพคุณมันเนาะค่ะเนาะก็ ขิงนี่ก็เป็นอิหยังคะเป็น ยาสมุนไพรไทยบ้านเฮาค่ะ ผู้ใดปลูกขิงกินขิงกินข่าดูๆเนาะค่ะเนาะก็ช่วยบำรุงค่ะ บำรุงร่างกายและก็ช่วยป้องกันโรคอีกพร้อมค่ะ เว้าถึงขิงเนาะค่ะเนาะ ขิงนี่ก็สามารถ นำไปเป็นประกอบอาหารก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นเครื่องดื่มขิงนี่ยังช่วยหยังคะ ช่วยบำรุงค่ะช่วยบำรุงระบบ ทางเดินหายใจเด้อค่ะเด้อ ขิงนี่ แล้วก็ยังสามารถ รักษา หลายโรคได้หลายโรคค่ะเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะที่หนูดีนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะมาเว้าสู่กันฟังค่ะเป็นอาหารที่หากินได้ง่ายค่ะ ถ้าฮักสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ เลือกกินค่ะบ่แม่นว่า อันนี้เอามาเว้าสู่ฟังกะมันมีกะมีหลายหัว มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันดีสำหรับปอดเฮาค่ะเลือกกินค่ะอันใดที่มันหากินได้ก็ซื้อกินค่ะ อาหารใดมันหากินได้ง่ายก็เลือกเฮ็ดเลือกทำก็ว่าได้ค่ะ อาหารบำรุงปอดเนาะค่ะเนาะสรุปก็คือแอปเปิ้ลค่ะบรอกโคลี แครอทค่ะแครอท รังนกค่ะ แล้วก็ชาดำค่ะแล้วก็ขิงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่หนูดีได้มาเนาะค่ะแต่ว่าหนูดีก็คิดว่ามัน เป็นข้อมูลที่ดีและก็มีประโยชน์ค่ะเพื่อสุขภาพค่ะตอนนี้ก็โรคโควิดระบาด ก็คืออยากให้ทุกคนดูหันมาดูแลตัวเองค่ะ เฮาต้องมีชีวิตเพราะว่าเฮาก็ต้องมีชีวิตอยู่กับโลกที่เฮามองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ จักว่าผู้ใดมีโรคแน่บ่มีโรคแน่รู้แต่ว่า เฮาร่างกายแข็งแรงก็พอค่ะ เพราะเฮาป้องกันคนอื่นบ่ได้แต่เฮาป้องกันตัวเองได้ค่ะ เลือกเฮ็ดเลือกทำเด้อค่ะเลือกกินค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะถ้ามีสิ่งดีๆหนูดีก็จะมาเว้าสู่ฟังอีกค่ะอันนี้ก็คือมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็ หาที่อันใดมันว่ามัน ว่าอันใดที่มันเป็นประโยชน์ ก็เอามาเว้าสู่ฟังค่ะ ขอฮักทุกคนเด้อค่ะพ้อกันเทปหน้าค่ะขอบคุณรักนะขอบคุณ ขอบคุณรักนะขอบคุณรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ไปละค่ะ